สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่ข่าวภาคค่ำนะคะช่วงนี้ขอเชิญรับชมข่าวในพระราชสำนักค่ะสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงปฏิบัติพระราชกรณียกิจดังนี้ เวลา สิบสี่นาฬิกายี่สิบเก้านาทีวันนี้สมเด็จพระเจ้าอยู่หัวเสด็จพระราชดำเนินพร้อมด้วยพระเจ้าหลานเธอพระองค์เจ้าพัชรกิติยาภาไปยังเมรุหลวงหน้าพระพลาอิสริยาภรณ์วัดเทพศิรินทราวาสในการพระราชทานเพลิงศพพลตรีสำเริงชัยยงซึ่งถึงแก่อนิจกรรมด้วยภาวะน้ำตาลในเลือดสูงและเลือดเป็นกรดเมื่อวันที่ สิบเอ็ด มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสอง สิริอายุ แปดสิบหก ปีพลตรีสำเริงชัยยงเป็นชาวจังหวัดร้อยเอ็ดเกิดเมื่อวันที่ สิบสอง กุมภาพันธ์ สองพันสี่ร้อยเจ็ดสิบหก เป็นบุตรของนายดาวและนางอุดรชัยยงหลังสำเร็จการศึกษาจากวิทยาลัยการพละศึกษาได้เข้าเป็นอาจารย์ที่วิทยาลัยดังกล่าวโดยเป็นผู้ที่ชื่นชอบและมีความสามารถโดดเด่นด้านกีฬาฟุตบอลจึงได้รับคัดเลือกให้เป็นนักกีฬาฟุตบอลทีมชาติไทยเข้าแข่งขันกีฬาโอลิมปิกครั้งที่ สิบหก ที่นครเมลเบิร์นประเทศออสเตรเลียเมื่อปี สองพันสี่ร้อยเก้าสิบเก้า นับเป็นครั้งแรกที่วงการฟุตบอลไทยผ่านเข้ารอบสุดท้ายในการแข่งขันกีฬาโอลิมปิกจากนั้นได้เป็นอาจารย์พิเศษที่โรงเรียนจิรดาโดยมีโอกาสถวายงานพระราชโอรสและพระราชธิดาทั้งสี่พระองค์ในพระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดชบรมนาถบพิตรต่อมาได้รับทุนจากสมาคมฟุตบอลแห่งประเทศไทยไปอบรมผู้ฝึกสอนฟุตบอลระยะสั้นที่ประเทศเยอรมนีโดยเป็นคนไทยคนแรกที่ผ่านการทดสอบแต่ขาดทุนทรัพย์พระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดชบรมนาถบพิตรจึงทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมพระราชทานทุนให้ศึกษาต่อสาขาวิชาผู้ฝึกสอนฟุตบอลอาชีพชั้นสูงณสปอร์ตซูเล่เมืองโคโลนและนำความรู้กลับมาพัฒนาวงการฟุตบอลไทยจึงนับเป็นผู้มีคุณูปการต่อวงการฟุตบอลไทยอย่างยิ่ง นอกจากนี้ยังได้เข้ารับราชการทหารและได้รับความไว้วางพระราชฤทัยในการถวายงานเป็นพระอภิบาลสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวขณะทรงดำรงพระอิสริยยศเป็นสมเด็จพระบรมโอรสาธิราชสยามกุฎราชกุมารเมื่อครั้งทรงศึกษาต่อด้านวิชาการทหารณประเทศออสเตรเลียและเป็นนายทหารประจำพระองค์ถวายงานสมเด็จพระศรีนครินทราบรมราชชนนีและสมเด็จพระเจ้าพี่นางเธอเจ้าฟ้ากัลยาณิวัฒนากรมหลวงนราธิวาสราชนครินทร์และเคยดำรงตำแหน่งกรมวังผู้ใหญ่โดยตำแหน่งสุดท้ายคือที่ปรึกษาสำนักพระราชวังพิเศษด้านชีวิตครอบครัวสมรสคุณหญิงเพ็ญศรีชัยยงมีธิดาสองคน เวลา สิบห้านาฬิกาสี่สิบนาทีสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวเสด็จพระราชดำเนินไปยังศาลาดุสิตาลัยสวนจิตรลดาพระราชวังดุสิตในการพระราชทานกระบี่และปริญญาบัตรแก่ผู้สำเร็จการศึกษาจากโรงเรียนในร้อยพระจุลจอมเกล้าและผู้สำเร็จการศึกษาจากสถาบันการศึกษาทางทหารต่างประเทศประจำปีการศึกษา สองพันห้าร้อยห้าสิบสี่ ถึง สองพันห้าร้อยหกสิบ ที่รับราชการในหน่วยเฉพาะกิจกรมทหารมหาดเล็กราชวัลลภรักษาพระองค์ เก้าศูนย์สี่ รวมทั้งผู้สำเร็จการศึกษาจากโรงเรียนในร้อยพระจุลจอมเกล้าและผู้สำเร็จการศึกษาจากสถาบันการศึกษาทางทหารต่างประเทศประจำปีการศึกษา สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า ถึง สองพันห้าร้อยหกสิบ รวม สามร้อยยี่สิบแปด นาย พระราชทานกระบี่และปริญญาบัตรแก่ผู้สำเร็จการศึกษาจากโรงเรียนในเรือประจำปีการศึกษา สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า ถึง สองพันห้าร้อยหกสิบ ที่รับราชการในหน่วยเฉพาะกิจกรมทหารมหาดเล็กราชวัลลภรักษาพระองค์ เก้าศูนย์สี่ รวมทั้งผู้สำเร็จการศึกษาจากโรงเรียนในเรือและจากสถาบันการศึกษาทหารต่างประเทศประจำปีการศึกษา สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด ถึง สองพันห้าร้อยหกสิบ รวม หนึ่งร้อยสี่สิบเก้า นาย พระราชทานกระบี่และปริญญาบัตรแก่ผู้สำเร็จการศึกษาจากโรงเรียนในเรืออากาศนวมินทกษัตริยาธิราชประจำปีการศึกษา สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า ถึง สองพันห้าร้อยหกสิบ ที่รับราชการในหน่วยเฉพาะกิจกรมทหารมหาดเล็กราชวัลลภรักษาพระองค์ เก้าศูนย์สี่ รวมทั้งผู้สำเร็จการศึกษาจากโรงเรียนในเรืออากาศนวมินทกษัตริยาธิราชจากสถาบันการศึกษาทางทหารต่างประเทศประจำปี สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด ถึง สองพันห้าร้อยหกสิบ รวม หนึ่งร้อยหกสิบหก นาย พระราชทานกระบี่แก่ผู้สำเร็จการศึกษาในส่วนของนายทหารชั้นสัญญาบัตรชายจากวิทยาลัยแพทยศาสตร์พระมงกุฎเกล้าประจำปีการศึกษา
เป็นนาย
สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด ถึง สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า
โรงเรียนเหล่า
รวม เจ็ดสิบสี่ นาย โอกาสนี้พระราชทานพระราโชวาท
เป็นพื้นฐานและรากฐาน ในการฝึกฝน เพื่อสร้างนายทหารสัญญาบัตร มาเพื่อปฏิบัติหน้าที่ในกองทัพ ตามภารกิจหน้าที่ของทหารในเหล่าทัพนั้นๆผู้จะสำเร็จตามหลักสูตร จะได้รับการฝึก และศึกษา เป็นพื้นฐาน เพื่อเป็นนายทหารสัญญาบัตรในเหล่าทัพ และการเป็นทหารสัญญาบัตรที่ดีนั้น ต้องเข้าใจว่าทุกอย่าง ขึ้นอยู่ที่ตนเอง ที่จะต้องใส่ใจใฝ่รู้และพัฒนาตนเองให้เจริญก้าวหน้าในทางที่ถูก โดยยึดและต่อยอดจากพื้นฐานความรู้เบื้องต้น ที่ตนได้รับการศึกษาปูพื้นฐานมา และขอให้ทุกคนดำรง อยู่ในวินัยและศีลธรรมจรรยาบรรณที่ดี และมีศรัทธาที่จะปฏิบัติหน้าที่ เพื่อชาติประชาชนและสถาบันของประเทศต่อไป
สมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีเสด็จพระราชดำเนินเยือนสาธารณรัฐประชาชนจีนอย่างเป็นทางการระหว่างวันที่ สามถึงสิบ เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบสอง เวลา สิบนาฬิกาสิบห้านาทีวันนี้ สมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีเสด็จพระราชดำเนินไปยังห้องรับรองพิเศษท่าอากาศยานสุวรรณภูมิจังหวัดสมุทรปราการเพื่อประทับเครื่องบินของบริษัทการบินไทยจำกัดมหาชนเที่ยวบินที่ ที จี หกหกสี่ เสด็จพระราชดำเนินเยือนสาธารณรัฐประชาชนจีนอย่างเป็นทางการระหว่างวันที่ สามถึงสิบ เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบสองโดยมีคณะรัฐมนตรีผู้ว่าราชการจังหวัดสมุทรปราการข้าราชการทหารตำรวจแม่บ้านเหล่าทัพแม่บ้านมหาดไทยผู้แทนสภากาชาดไทยโรงเรียนนายร้อยพระจุลจอมเกล้าและลูกเสือชาวบ้านเฝ้าทูลละอองพระบาทส่งเสด็จ ในการเสด็จพระราชดำเนินเยือนครั้งนี้จะทรงเป็นประธานการลงนามการแก้ไขเพิ่มเติมบันทึกความเข้าใจครั้งที่หนึ่งขยายระยะเวลาบันทึกความเข้าใจว่าด้วยความร่วมมือด้านวิทยาศาสตร์ขั้วโลกระหว่างสำนักบริหารอาร์กติกและแอนตาร์กติกแห่งสาธารณรัฐประชาชนจีนกับสำนักงานพัฒนาวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีแห่งชาติและทรงเปิดป้ายห้องปฏิบัติการร่วมวิจัยแอนตาร์กติกไทยจีนสิรินธรณกระทรวงทรัพยากรธรรมชาติสาธารณรัฐประชาชนจีนทั้งจะทรงเข้าร่วมการประชุมสภารางวัลหลุยเชวูซึ่งเป็นรางวัลเพื่ออารยธรรมของโลกนอกจากนี้จะทอดพระเนตรกิจการและการดำเนินงานของสถาบันและสถานที่สำคัญทางประวัติศาสตร์และศิลปวัฒนธรรมในกรุงปักกิ่งเมืองรุ่ยจินเขตบริหารพิเศษฮ่องกงและเขตบริหารพิเศษมาเก๊าโอกาสนี้พระราชทานพระราชวโรกาสให้พันตรีกมลวงศ์สมบุญรองผู้อำนวยการท่าอากาศยานสุวรรณภูมิบริษัทท่าอากาศยานไทยจำกัดมหาชนพร้อมคณะและนางสุวิมลบัวเลิศรองกรรมการผู้อำนวยการใหญ่สายทรัพยากรบุคคลรักษาการกรรมการผู้อำนวยการใหญ่บริษัทการบินไทยจำกัดมหาชนและคณะเฝ้าทูลละอองพระบาททูลเกล้าทูลกระหม่อมถวายสิ่งของและเงินโดยเสด็จพระราชกุศลตามพระราชอัธยาศัยเนื่องในโอกาสวันคล้ายวันพระราชสมภพวันที่สองเมษายนสองพันห้าร้อยหกสิบสอง ทูลกระหม่อมหญิงอุบลรัตนราชกัญญาสิริวัฒนาพรรณวดีส่งร่วมบันทึกเทปรายการ To be Number One Variety ค่ำวานนี้ทูลกระหม่อมหญิงอุบลรัตนราชกัญญาสิริวัฒนาพรรณวดีเสด็จไปยังสถานีวิทยุโทรทัศน์แห่งประเทศไทยทรงร่วมบันทึกเทปรายการ To be Number One Variety ช่วง Talk to the Princess ทรงตอบจดหมายสมาชิก To be Number One ที่เขียนไปขอพระราชทานคำแนะนำในการแก้ไขปัญหาทั้งเรื่องส่วนตัวและส่วนรวมโดยรายการ To be Number One Variety เป็นรายการที่กรมสุขภาพจิตกระทรวงสาธารณสุขร่วมกับสถานีวิทยุโทรทัศน์แห่งประเทศไทยกรมประชาสัมพันธ์จัดทำขึ้นเพื่อเป็นสื่อกลางระหว่างโครงการ To be Number One กับสมาชิกนอกจากนี้ยังเป็นการส่งเสริมเยาวชนคนรุ่นใหม่ให้ห่างไกลยาเสพติดซึ่งจะออกอากาศทางสถานีวิทยุโทรทัศน์แห่งประเทศไทย เอ็น บี ที ทุกวันเสาร์เวลา ยี่สิบนาฬิกาสามสิบนาทีถึง ยี่สิบเอ็ดนาฬิกาสามสิบนาที องคมนตรีไปประชุมติดตามเพื่อขับเคลื่อนการดำเนินงานของสถานีเกษตรหลวงอ่างขางและเป็นประธานในพิธีรับมอบรีสอร์ทธรรมชาติอ่างขางจังหวัดเชียงใหม่ ที่สถานีเกษตรหลวงอ่างขางอำเภอฝางจังหวัดเชียงใหม่พลเอกกัมปนาทรุดดิษฐ์องคมนตรีในฐานะประธานกรรมการบริหารมูลนิธิโครงการหลวงร่วมประชุมติดตามงานเพื่อขับเคลื่อนการดำเนินงานของสถานีเกษตรหลวงอ่างขางให้เป็นไปตามพระราโชบายสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวในการสืบสานรักษาต่อยอดการดำเนินงานตามพระราชประสงค์พระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดชบรมนาถบพิตรและนโยบายของคณะกรรมการมูลนิธิซึ่งเน้นย้ำให้เจ้าหน้าที่ของสถานีและหน่วยงานในพื้นที่ดำเนินการให้เป็นไปตามพระราชประสงค์เริ่มแรกของการก่อตั้งมูลนิธิคือช่วยชาวเขาเพื่อมนุษยธรรมช่วยชาวไทยโดยลดการทำลายทรัพยากรธรรมชาติกำจัดการปลูกฝิ่นรักษาดินและใช้พื้นที่ให้ถูกต้องโดยให้ป่าอยู่ในส่วนที่เป็นป่าทำไร่ทำสวนในส่วนที่ควรเพาะปลูกจึงนับเป็นต้นแบบการวิจัยและพัฒนาเกษตรที่สูงผลสำเร็จจากการวิจัยตลอดระยะเวลาดำเนินงาน ห้าสิบ ปี มีกว่า แปดร้อยห้าสิบ โครงการ และในปี สองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด ถึง สองพันห้าร้อยหกสิบสอง ยังมีงานวิจัยใน หก ประเภท อาทิไม้ผล ไม้ดอกไม้ประดับ และป่าไม้ รวม ยี่สิบเอ็ด โครงการ ที่ผ่านมาผลสำเร็จจากการวิจัย ได้ส่งเสริมสู่เกษตรกรชาวเขาเผ่าลาหู ดาราอั้ง จีน ยูนนาน และไทยใหญ่ รวม สี่ หมู่บ้าน โดยรอบสถานี มีรายได้มากกว่าการปลูกฝิ่นในอดีตหลายสิบเท่า และดำรงชีพอย่างเป็นสุขในปัจจุบัน จากนั้นองคมนตรีเป็นประธานในพิธีลงนามการรับมอบรีสอร์ทธรรมชาติอ่างขางคืนเพื่อฟื้นฟูพื้นที่กลับสู่ธรรมชาติให้เป็นไปตามพระราชประสงค์การก่อตั้งสถานีเกษตรหลวงอ่างขางของพระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดชบรมนาถบพิตรและพระราโชบายสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวพร้อมทั้งสำรวจบริเวณโดยรอบรีสอร์ทเพื่อวางแผนการฟื้นฟูพื้นที่คืนสู่ธรรมชาติในลำดับต่อไป คณะบุคคลหน่วยงานตลอดจนประชาชนไปลงนามถวายพระพรสมเด็จพระเจ้าลูกเธอเจ้าฟ้าจุฬาภรณ์วลัยลักษณ์อัครราชกุมารีและพระเจ้าวรวงศ์เธอพระองค์เจ้าโสมสวลีพระวรราชาธินัดดามาศ ที่อาคารสมเด็จพระเทพรัตน์โรงพยาบาลรามาธิบดีมีคณะบุคคลหน่วยงานตลอดจนประชาชนนำแจกันดอกไม้ไปถวายหน้าพระรูปสมเด็จพระเจ้าลูกเธอเจ้าฟ้าจุฬาภรณ์วลัยลักษณ์อัครราชกุมารีพร้อมลงนามถวายพระพรอาทิวัดป่าบ้านตาดวัดป่านาคำน้อยจังหวัดอุดรธานีสำนักงานหลักประกันสุขภาพแห่งชาตินายกสมาคมผู้ปกครองและครูโรงเรียนเทพศิรินทราวาสสมุทรปราการทางนี้สำนักพระราชวังจะเปิดให้ลงนามถวายพระพรทุกวันตั้งแต่เวลา เก้านาฬิกาถึง สิบหกนาฬิกาสามสิบนาที ส่วนที่อาคารภูมิสิริมังคลานุสรณ์โรงพยาบาลจุฬาลงกรณ์สภากาชาดไทยมีหน่วยงานต่างๆไปลงนามถวายพระพรพร้อมนำแจกันดอกไม้ไปถวายหน้าพระรูปพระเจ้าวรวงศ์เธอพระองค์เจ้าโสมสวลีพระวรราชาธินัดดามาศให้ทรงหายจากพระการประชวรอาทิวิทยาลัยป้องกันราชอาณาจักรรุ่น สองพันห้าร้อยห้าสิบ ชมรมคนรักในหลวงสมาคมศิษย์เก่าแพทย์ศิริราชในพระบรมราชูปถัมภ์บริษัท ที คิว เอ็ม Insurance Broker จำกัด สารคดี